คุณผู้ชมครับกลายเป็นกระแสให้พูดคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้นะครับสำหรับข่าวหลุดนะครับชื่อพรรคใหม่ของอดีตพรรคก้าวไกลที่ใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนนะครับพร้อมกับในพรรคเองก็ได้มีการเลือกนะครับให้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับสสแบบบัญชีรายชื่อของอดีตพรรคก้าวไกลนั้นขึ้นมานั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคครับแล้วก็มีนายศราวุธใจหลักครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอดีตผู้อำนวยพรรคก้าวไกลด้วยเหมือนกันและก็เป็นเพื่อนซี้นะครับของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นขึ้นมานั่งเก้าอี้ในส่วนของเลขาธิการพรรคนั่นเองนะครับโดยล่าสุดเองก็มีความชัดเจนนะครับแถลงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการจากตึกไทยซัมมิทถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับ หัวหน้าพรรคประชาชนและผู้ที่จะนำทัพไปสู่การสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งครั้งถัดไปคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิครับ
ขอบคุณคุณพริษฐ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราพรรคประชาชนได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากระบวนการในการ ทำให้พรรคประชาชนเป็นสถาบันทางการเมือง สืบต่ออุดมการณ์พรรคนะตั้งแต่อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นวันนี้นะครับที่ผมเองก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคนะครับ ก็สามารถที่จะออกมาพูดสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ได้อย่างตรงไปตรงมาว่าภารกิจของผมและพวกเราต่อจากนี้กรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคทีมงานของพรรคทุกคนครับ เรามีภารกิจที่จะทำให้เราสามารถสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี 70 ได้ แน่นอนที่สุดครับ การสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี 2570 นั้นหมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องชนะการเลือกตั้ง ในการ เลือกตั้งครั้งหน้า และแน่นอนที่สุดผมคิดว่าเราควรจะต้องตั้งเป้าหมายให้สูงยิ่งขึ้น นอกจากการที่เราได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งปี 66 ครับ ผมคิดว่าเป้าหมายที่เป็นขั้นต่ำของพวกเราเราคิดว่าเราอยากจะชนะการเลือกตั้งโดยสามารถเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวได้อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างภารกิจอีกหลายอย่างที่พวกเราต้องทำครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างพรรคขึ้นมาใหม่ ปรับปรุงโครงสร้างพรรคการหาสมาชิกพรรคการหายอดบริจาคพรรครวมถึงหาคะแนนนิยมการปรับปรุงนโยบายให้เป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากขึ้น ดังนั้นครับ ทุกท่านที่ยืนอยู่ด้านหลังผมและตอนนี้ คุณสรายุทธใจหลักนะครับ คุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับ เป็นคนที่อยู่ร่วมกับพวกเรามาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ อย่างที่ผมได้นำเรียนครับว่าตอนนี้เราพยายามจะจัดวางแบ่งแยกบทบาทให้มีความชัดเจนครับ
อะไรนะพี่ ไม่ผมไม่รู้
ผมในฐานะหัวหน้าพรรค
แต่เห็น เขาบอกว่ามันวิ่งแค่ตัวเดียว
นะครับที่ตัวผมเองก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทน
ผมก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้วิ่งกี่ตัวแต่ว่าเน็ตวิ่งแค่ 400
ราษฎรมาหลายปี จะรับบทบาทในฐานะการที่เรา ทำงานหน้าบ้าน
ไลฟ์ไม่ได้เลย
สิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างพรรคประชาชนให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ก็คือการทำโครงสร้างพรรคฐานสมาชิกพรรคให้มีความแข็งแรง ซึ่งคุณสรายุทธใจหลักได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคประชาชน ได้รับความไว้วางใจ เพราะคุณสรายุทธใจหลักได้ทำหน้าที่ตรงนี้มาตลอดตั้งแต่ที่เราร่วมเดินทางด้วยกันมา ดังนั้นผมจะขออนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนครับ ได้ฟังนะครับคำชี้แจงคำ แสดงวิสัยทัศน์นะครับของคุณสรายุทธใจหลักว่าเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้ามาสร้างพรรคประชาชนให้เป็นพรรคของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอย่างไรขออนุญาตเชิญคุณสรายุทธครับ
ครับกราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แน่นอนการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลานะครับเราตระหนักเรื่องนี้ดีตั้งแต่สร้างพรรคอนาคตใหม่ ดังนั้น การที่ต้องใช้เวลานะครับขณะเดียวกันเราจำเป็นต้องมีคนจำนวนมากเพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงร่วมกัน นั่นคือที่มาว่าทำไมเราต้องสร้างพรรคให้กลายเป็นสถาบันนะครับ ที่ผ่านมาตั้งแต่อนาคตใหม่จนมาสู่ก้าวไกลเรามีโครงสร้าง นะครับที่มาจากสมาชิกพรรคนะครับและเรามีโครงสร้างสมาชิก นะครับ ก็จะมีทั้งส่วนเป็นสมาชิกโครงสร้างที่เป็นตัวแทนสมาชิกพรรคผ่านงานเครือข่ายนะครับมีเครือข่ายพื้นที่เครือข่ายชาติพันธุ์เครือข่ายแรงงาน โครงสร้างสมาชิกพรรคที่เป็นตัวแทนประชาชนคือสส
ไมค์ไม่ดังครับ ตัวนี้ก็ไม่ดังทำไมใช้ไมค์ตรงนู้น
ที่ประชุมสภา แทนราษฎรนะครับและแน่นอน โลโลโลครับ
และนั่นก็เป็นถ้อยแถลงนะครับของว่าที่หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอดีตพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแทนนะครับที่จะขึ้นมาทำหน้าที่ดำรงตำแหน่งในพรรคประชาชนหลังจากนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยมีการสรุปคร่าวๆว่างานแรกนะฮะคงจะต้องเป็นเรื่องของการทำโครงสร้างพรรคให้มีความแข็งแรงขึ้นมาก่อนตั้งแต่ระดับของสสนะครับไปจนถึงในระดับพื้นที่เลยก็ตามนะครับเราย้อนกลับมาดูประเด็นที่ถูกพูดถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้กันนิดนึงนะฮะว่าตั้งแต่ที่ชื่อของพรรคหลุดออกมานะครับมาชัดเจนกันอีกทีเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยนะครับซึ่งบรรดาอดีตสมาชิกพรรคก้าวไกลเองได้ทยอยโพสต์ภาพนะครับโลโก้ของพรรคประชาชนผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆครับโดยจะใช้ชื่อพรรคเนี่ยย่อว่าปชช.นะครับโดยมีภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ People's Party นะครับมีชื่อย่อในภาษาอังกฤษว่า PP ครับขณะที่เครื่องหมายพรรคจะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมและมุมทุกด้านของสามเหลี่ยมมุมแต่ละมุมนั้นเท่ากันกลายเป็นสามเหลี่ยม6ด้านนะครับโดยใช้สีส้มเป็นสีของสามเหลี่ยมและส่วนตัวอักษรนั้นจะใช้สีกรมท่าและสีส้มครับ และหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้เสร็จสิ้นลงวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับพรรคจะจัดกิจกรรมรับสมัครสมาชิกพรรคใหม่เป็นครั้งแรกครับพร้อมกับไปพบปะสสแล้วก็สกรวมถึงผู้บริหารพรรคชุดใหม่ที่ใจกลางเมืองก็คือสยามสเตเดียมวันนั่นเองนะครับขณะที่กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเดิมนะฮะอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายชัยธวัฒน์ตุลาธนก็จะร่วมรณรงค์หาเสียงเลือกอบจ.จังหวัดราชบุรีที่จะมีการเลือกตั้งกันในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ